ทั้งที่เขาห่วงและหวงหญิงสาวข้างบ้านคนนี้สุดหัวใจ แต่ไม่กล้ายอมรับกับตนเองเพราะเกรงว่าตนจะเป็นคนนำพาภยันอันตราย มายังเธอ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เขาจึงต้องกลับมาทบทวนความรู้สึกตัวเองอีกครั้ง จากเด็กข้างบ้าน สู่คนพิเศษข้างหัวใจ หนังสือเสียงเรื่อง เคียงหัวใจนายมาเฟีย บทประพันธ์และให้เสียงโดย P.nas บทที่หนึ่ง ศตวรรษสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย ดวงตาเบิกค้างจากฝันประหลาด มือกวาดไปโดนของสำคัญที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง จนตกลงบนพื้น ชายหนุ่มโน้มตัวไปข้างหน้า หอบหายใจเอาอากาศเข้าปอด ขณะตั้งสติเตือนตัวเองว่า ทุกอย่างเป็นเพียงความฝัน ก่อนจะก้าวขาลงจากเตียง แล้วก้มลงไปหยิบสิ่งที่ตกอยู่ ขึ้นมาถือไว้ในมือ แปลก เขาวางแหวนเงินเรียบไว้บนโต๊ะตามเดิม ยกมือกุมขมับ นึกถึงความฝันที่คล้ายกับความจริงจนน่าตกใจ ในฝันนั้นพาเขาย้อนกลับไปในวัยมัธยม กำลังเตรียมเก็บของย้ายบ้านอีกครั้ง หลังจากย้ายหนีศัตรูของพ่อมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ชายหนุ่มเกิดในครอบครัวมาเฟียมาตั้งแต่ต้น แม่ของเขาเสียไปเพราะความบาดหมางทางธุรกิจ และการเล่นไม่ซื่อ เขาเติบโตอย่างโดดเดี่ยว ถูกฝึกให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง เขาจึงไม่ได้มีชีวิตวัยเด็กแบบคนปกติเท่าใดนัก แต่การย้ายบ้านในครั้งนี้ ต่างจากครั้งอื่นๆ เพราะเขาเผลอสร้างความสนิทสนมกับเด็กหญิงตัวน้อยข้างบ้าน ที่มีความร่าเริงช่างพูด และช่างตื้อมากเสียจน คนที่ไม่ชอบสุงสิงกับคนอื่นอย่างเขา ยอมเล่นด้วย หากแต่ความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานนัก บ้านหลังใหญ่สีขาวสุดซอย ปลูกต้นไม้ล้อมรอบเป็นกำแพงสูง กำลังจะกลายเป็นเพียงความทรงจำของเด็กหญิงวัยแปดขวบเช่นกัน เด็กน้อยที่เขามองเป็นน้องสาว ยืนร้องไห้ขี้มูกโป่ง ถือแหวนเงินเรียบๆที่น่าจะแถมกับของเล่น ยื่นส่งมาให้เขา ส่วนเขาก็เอาพวงกุญแจตุ๊กตาหมี จากตู้คีบในห้างสรรพสินค้าให้น้อง ถือเป็นการแลกเปลี่ยนของขวัญ การจากลาครั้งสุดท้าย มีความเป็นจริง ทั้งสองโบกมือให้กันบนถนนหน้าบ้านจนลับสายตา แต่ในฝันเมื่อคืนนี้ เขารับสร้อยมาถือ แล้วเด็กน้อยก็ถูกยิงจากทางด้านหลัง เลือดสาดกระจาย ล้มลงไปกองกับพื้น แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แน่นอนว่า คนอย่างเขาไม่เชื่อในลางร้าย ไม่เชื่อเรื่องที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่เขากลับรู้สึกขมปร่าในลำคอ สมทบด้วยอาการหัวใจคล้ายถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก และมีลางสังหรณ์ไม่ดี จนมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน เขาเดินไปหยิบโทรศัพท์โทรหาเมทัศน์ ลูกน้องคนสนิท รอสายอยู่ครู่หนึ่ง ปลายสายก็รับด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ครับนาย ไปดูโดนัทให้หน่อยว่าสบายดีไหม อะไรนะครับ อีกฝ่ายทวนคำด้วยความงุนงง คุณหนูโดนัททำไมครับนาย ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ไปทำเถอะ เขาตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ไม่อยากจะแสดงออกถึงความห่วงใย ที่มีต่อเจ้าของชื่อนั้นอย่างออกนอกหน้า แต่ลูกน้องของเขานี่ก็เหลือเกิน กว่าจะสั่งให้ทำอะไรได้ เป็นต้องถามทวนซ้ำไปซ้ำมาจนน่าโมโห ตกลงใครเป็นเจ้านายกันแน่ บางทีเขาก็นึกสงสัย เออ ผมว่าคุณหนูโดนัทสบายดีนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่หน้าบ้านกำลังโบกมือให้กล้องวงจรปิด เพราะจะขอเข้ามาข้างใน ให้ผมเปิดประตูเลยไหมครับ คนสนิทหนุ่มรายงาน ที่เขาต้องถามย้ำกับเจ้านายไป ก็เพราะเห็นความเคลื่อนไหวของใครบางคน ที่เจ้านายสั่งให้ไปตามดูอยู่ก่อนแล้ว งั้นก็เปิดเลย คนเป็นนายกดวางสาย รีบตรงเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวด้วยความรวดเร็ว กำลังจะเดินลงไปชั้นล่างของบ้าน ก็เจอกับแขกผู้มาเยือน ยืนยิ้มแป้นรออยู่ตรงชานพักบันได พี่วัดตื่นพอดี หนูซื้อมื้อเช้ามาฝากด้วยนะคะ เราจะได้กินด้วยกันไง ใบหน้าหวานยิ้มแป้นแลน ดลยายกถุงข้าวของเต็มไม้เต็มมือขึ้นอวด แม่บ้านรีบเดินมารับ เอาไปจัดใส่จาน เจ้าตัวรีบวิ่งขึ้นมาคล้องแขนเขา ด้วยท่าทางสนิทสนมเกินกว่าพี่น้องทั่วไป แล้วคุยเจ้ยแจ้วถึงเรื่องราวล้านแปด เท่าที่จะสรรหามาได้ สัตวัตได้แต่นิ่งฟัง เด็กคนนี้ไม่ต่างจากเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่เขารู้จัก เจ้าเด็กน้อยตัวป้อมแก้มอ้วน ถักเปียกแหละสองข้าง ชอบอุ้มตุ๊กตากระต่าย มาชะเง้อคอมองอยู่หน้าบ้านของเขา เพื่อขอเล่นด้วย อันที่จริงเขากับดลยาห่างกันเกือบสิบปี ตอนนั้นเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่น ไม่มีเหตุผลใดจะต้องมาเล่นกับเด็กประถม แต่เขาก็ทนลูกตื้อไม่ไหว พอเริ่มสนิทกันมากขึ้น เขาก็กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปโดยปริยาย หลังจากย้ายบ้าน เขาคิดว่าคงไม่ได้เจอโดลยาอีก แต่เพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญก็ไม่อาจรู้ได้ เขาขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งมาเฟียต่อจากพ่อ และกำลังสืบเรื่องที่มีพวกแอบอ้างชื่อ และใช้อิทธิพลของเขาไปค้ายาให้เด็กมัธยมปลาย ในโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ชื่อเสียงหม่นหมอง หรือติดร่างแหไปด้วย ในวันที่เกิดการปะทะ เด็กสาวหน้าสวยยิ้มเก๋ไม่รู้อิโนอิเน เดินหลงเข้ามาในดงกระสุน เขาจึงต้องออกโรงปกป้อง ความผูกพันตั้งแต่เด็ก ทำให้เขาและโดลยาจำกันได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้สบตา หลังจากนั้นเป็นต้นมา เด็กน้อยคนเดิมที่เจริญเติบโตเป็นสาวน้อยวัยใส ก็ตามติดเขาแจ ตอนนี้เขาในวัยสามสิบกว่าปี เป็นหัวหน้ามาเฟียสุดโหด แต่มีสาวน้อยแสนสวยนี่ติดสอยห้อยตาม เหมือนกับเหาฉลาม คิดแล้วก็ได้แต่กุมขมับ เพราะเด็กสาวคนนี้เอาแต่ทำให้เขาเป็นห่วงไม่จบไม่สิ้น แถมยังไม่รู้จักดูแลตัวเองอีกต่างหาก ทำไมโดนัทไม่บอกพี่ก่อนว่าจะมาหาที่บ้าน และทำไมพี่วัดต้องพูดจาห่างเหินแบบนั้นด้วยล่ะคะ อีกฝ่ายแวะเสียงสูง พี่ยังไม่ชินอีกหรอ นี่หนูเข้าบ้านพี่มาตั้งแต่แปดขวบแล้วนะคะ ไม่ใช่คนแปลกหน้าสักหน่อย สาวน้อยยู่ปาก โดนัทก็รู้ว่าบ้านพี่มันไม่ปลอดภัย สตวัตส่งเสียงเข้มเครียด อาจจะเป็นเพราะเรื่องความฝัน จึงทำให้เขาเกิดความระแวง โอ๊ย บ้านพี่อย่างกับป้อมปราการ ถ้าที่นี่ไม่ปลอดภัย คุก เอฟ บี ไอ ก็ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ เขาเกาศีรษะให้กับความช่างต่อปากต่อคำ และที่ผ่านมา เขาก็ไม่เคยสู้ได้เสียด้วย เพราะเขาเป็นคนพูดน้อยโดยธรรมชาติ จะให้เถียงฉอดๆก็คงไม่ไหว แล้วก็เห็นจะมีอยู่คนเดียวที่เขายอม ให้มาต่อปากต่อคำด้วยแบบนี้ ถ้าเป็นคนอื่นนะหรือ เขาคงไม่เสวนาด้วย และคงใช้กำลังจัดการไปแล้ว พี่วัดอย่าบ่นหนูหน่อยเลยนะ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นไม่ใช่หรือคะ เราใช้ชีวิตแบบคนปกติกันบ้างเถอะ ถ้าอยากใช้ชีวิตปกติ ก็ไม่น่ามาตามติดพี่แบบนี้นะ เขาตอบหน้าตาย นี่พี่กำลังผลักไสหนูหรือคะ ใจร้ายเกินไปหน่อยละมั้ง หนูที่คอยดีกับพี่มาตั้งแต่แปดขวบ ไม่เห็นความดีกันบ้างเลยหรือคะนี่ โดนัท อย่างงอแงน่า คราวนี้เขาดุแรงขึ้น จนคนโดนดุหน้าเสีย เดินคอตกเข้าไปในห้องรับประทานอาหาร โดยไม่พูดอะไรอีก สตวัตถอนหายใจแล้วปรับน้ำเสียงใหม่ โอเค พี่ขอโทษ ไม่ได้จะไล่ไปไหนหรอก เลิกทำหน้าแบบนั้นสักทีเถอะ ดลยายังคงนั่งเงียบ สองมือกอดอกแน่น กระบอกตาเริ่มร้อนเผา พยายามกลั้นก้อนสะอื้น และบังคับไม่ให้หยาดน้ำที่คลอหน่วยตา ไหลลงมาอาบสองแก้มใส โดนัท ห้องทั้งห้องเงียบงัน ศตวรรษผู้เคยง้อคนอื่นแค่ประมาณสามครั้งในชีวิต ถึงกับเหงื่อตก ก็ได้ครับพี่ยอมแล้วจะเอาอะไรก็บอกมา คราวนี้ดลยาเงยหน้ามองเขา แล้วยิ้มกว้างทันควัน หยาดน้ำที่คลอคลองอยู่สองตา เหือดแห้งราวกับก่อนหน้านั้น ไม่เคยมีเรื่องขุ่นเคืองใจกันมาก่อน วันนี้พี่ไม่ไปทำงานได้ไหมคะ เราไปเที่ยวกันเถอะ หนูอยากไปเที่ยวกับพี่บ้าง ดลยาชักชวนเพราะเห็นว่าเป็นวันหยุดทั้งที ไปเที่ยวมันอันตราย เขาค้าน แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นสีหน้าผิดหวังของคนที่นั่งฝั่งตรงข้าม ไปก็ได้ว่าแต่เราเถอะอยากไปเที่ยวไหน สวนสัตว์ ไปดูเพื่อนหรือ เขาถามยิ้มยิ้ม พี่นี่กวนประสาทหน้าตายเหมือนกันนะคะเนี่ย กล้าว่าพี่ขนาดนี้เลยหรือ เขาเงื้อมือขึ้นทำท่าจะจัดการแม่สาวน้อยหน้าหวาน แต่กลับถูกดลยาแลบลิ้นใส่เป็นลิงหลอกเจ้า กล้าสิคะแล้วพี่จะทำไมอ่ะ คนพูดเชิดหน้าท้าทาย เขากำลังจะตอบโต้ แต่ลูกน้องคนสนิทเดินเข้ามาขัดจังหวะ จึงลดมือลงและเว้นระยะห่างกับดลยา เมทัศน์ทำสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ผิดกับเมื่อนาทีก่อนลิบลับ มีอะไร งานครับนาย คำตอบสั้นๆ แต่สื่อสารให้เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ถึงขนาดคุยต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ อีกยี่สิบนาทีได้ไหม ได้ครับ เขาพยักพเยิดให้ลูกน้องออกไปก่อน จากนั้นแม่บ้านก็เข้ามาจัดเตรียมอาหารด้วยความรวดเร็ว ทุกอย่างที่หญิงสาวซื้อมา มีทั้งข้าวหวานเต็มเพียบ แม้สัตวะจะไม่เคยต้องลำบากหาอาหารการกินเองเพราะมีแม่บ้านและคนรับใช้อยู่นับสิบ แต่ดลยาก็ทำราวกับว่าการดูแลให้เขาได้กินอาหารครบสามมื้อ คือหน้าที่ของเธอ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ ท่าทางรีบร้อนของลูกน้องที่เข้ามาพบกับสัตวัต ด้วยเรื่องงานนั้น ทำให้ดลยาเกิดความสงสัย ไม่หรอก ก็คงเรื่องการนำเข้าส่งออกนั่นแหละ แต่พี่มีเรื่องอยากจะขอเราหน่อยนะ เขาหยุดชั่งใจว่า ควรจะเตือนหญิงสาวอย่างไรดี หากให้เล่าเรื่องความฝัน มันก็ดูไร้สาระไปหน่อย แต่จนถึงตอนนี้ เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจตังหงิดตังหงิด ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ หมายถึงให้หนูทำตัวติดกับพี่ตลอดเวลาหรือคะ ถามพลางกระพริบตาปริบๆหน้าตาของเธออ้อนสุดฤทธิ์ หมายถึงทำยังไงก็ได้แต่อย่าอยู่คนเดียว เขาตอบอย่างไร้เยื่อใย แต่มีหรือที่คนแบบดลยาจะสนใจ ตอนนี้นั่งยิ้มหวานตีความไปเองแล้วว่า เขากำลังบอกเธอทางอ้อม ว่าอยากให้เธออยู่กับเขาด้วยกันตลอดเวลา หลังมื้ออาหารจบลงดลยาก็วุ่นวายอยู่กับการคุยงานทางโทรศัพท์ สัตวะจึงใช้เวลานั้น คุยธุระสำคัญในห้องทำงาน ที่ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาวุ่นวายทั้งสิ้น ชายหนุ่มยืนหันหน้ามองตรงไปยังสวนสีเขียวขนาดใหญ่ ขณะนิ่งฟังคนสนิทรายงานสถานการณ์ ที่กำลังคุกรุ่น ระหว่างขั้วอำนาจมากมาย ที่กำลังแข่งแย่งแข่งกันเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้ไอ้นฤเบศมันเริ่มระแคะระคายว่าเราร่วมมือกับตำรวจเพื่อโค่นล้มพวกมันครับนาย สายของเราเริ่มไม่ปลอดภัย นายจะเอายังไง บอกให้ถอนตัวหรือให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน ก็ถ้ามันไม่ยุ่มย่ามเข้ามาในเขตเรา เรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น มีแค่ตำรวจเท่านั้นที่จะจัดการสวะแบบไอ้นฤเบศได้อย่างเด็ดขาด เขาเคาะนิ้วกับขอบหน้าต่างยังใช้ความคิด อย่าเพิ่งให้สายถอนตัวเดี๋ยวพวกมันจะยิ่งไหวตัวทัน ส่งคนเข้าไปอีก ให้คอยดูแลกันจะดีกว่า ฉันว่าอีกไม่นานก็คงเก็บกวาดได้แล้ว สายของเราจะต้องรอดปลอดภัย จนกว่าจะถึงตอนนั้น งานนี้คงวุ่นวายกันน่าดู น่าจะนองเลือดเลยมากกว่า เขาไม่สะทกสะท้าน หากมีการตายเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้มันสำเร็จผล ที่สำคัญคือฝ่ายเขาจะต้องไม่ใช่ฝ่ายสูญเสีย ความขัดแย้งระหว่างขั้วอำนาจต่างๆในกลุ่ม ของผู้มีอิทธิพลนั้นมีมานานแล้ว เรียกได้ว่ามีอยู่ตลอด การจัดการปัญหาที่ง่ายที่สุดคือฆ่ากันให้ตายไปข้าง แต่สำหรับเขาเน้นใช้ทั้งสมอง และกำลังควบคู่กันไป และการยอมร่วมมือกับตำรวจในบางเรื่อง ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอันคุ้มค่า ผมว่าจะบอกนายเรื่องที่เราจับหนอนบ่อนไส้ครั้งก่อนได้อยู่พอดีแล้วแกจัดการมันหรือยังล่ะ ยังครับ ผมว่าจะถามนายก่อน นายอยากลงมือเองหรือเปล่า หรืออยากให้ผมทำถึงขั้นไหน เขาหันหน้ากลับมาจากหน้าต่าง ดวงตาสีเข้มแข็งกระด้างไร้แวว แม้มุมปากจะยกยิ้มอย่างถูกใจ แต่สิ่งที่แผ่ออกมาจากร่าง มีเพียงความเยือกเย็น รีดเลือดมันเล่นก่อนก็แล้วกัน ถ้อยคำราบเรียบ ปราศจากความรู้สึกเปล่งออกมาจากริมฝีปากหยัก ก่อนเจ้าตัวจะย้ายกลับไปนั่งเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ทำงานตัวใหญ่ นึกถึงใบหน้าหวานหยดของคนที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้านนอก บทที่สอง หากจะย้อนถามว่าเมื่อไหร่กันที่ดลยาตั้งใจอุทิศตัว ตามพี่ชายข้างบ้านจอมขรึมต้อยๆ ราวกับลูกหมาเด็ก ก็คงต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้งสองรู้จักกัน ตอนนั้นดลยาอายุเพียงแปดขวบ และกำลังหาเพื่อนเล่นตามประสาเด็กทั่วไป เธอเคยเห็นหน้าค่าตาของสัตวัฒน์บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยด้วย เพราะรุ่นพี่คนนี้ มักจะนั่งรถหรูคันใหญ่ผ่านไปเสมอ เธอจึงใช้วิธีปล่อยน้องหมาแสนซนเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ เพื่อเรียกร้องความสนใจแทน แม้ใครต่อใครจะบอกว่า รุ่นพี่ตัวโตคนนี้ไม่น่าคบหา แต่เธอกลับรู้สึกว่า ภายใต้ความเฉยเมยของเจ้าตัวนั้น มีความอบอุ่นใจดีซ่อนอยู่ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ลงทุนแบกเธอ ขึ้นหลังไปทำแผล เวลาที่เธอหกล้ม หรือเสียสละขนมอร่อยๆให้เกือบทุกรอบ เวลาที่เธองอแง อยากจะกินในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง ดลยาผูกพันกับสัตวัฒน์มาก ขนาดวันที่ทั้งสองต้องจากกัน เธอตัดสินใจเอาแหวนที่เป็นของรัก มอบให้ และหวังอยู่เสมอว่า จะมีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้ง กระทั่งสิบปีผ่านไป คำอธิษฐานของเธอเป็นจริง ระหว่างเดินทางกลับบ้าน หลังจากเลิกเรียนกวดวิชา เธอดันเดินหลงไปในดงกระสุนของพวกป่าเถื่อน แล้วชายหนุ่มหน้าเข้ม ที่มีแววตาแสนคุ้นเคย ก็ลากเธอไปหลบด้านหลัง เพื่อบังกระสุนให้ ไม่ต่างอะไรจากพระเอกละคร เสียแต่ว่าหลังจากแนะนำตัวกันเสร็จสรรพ และต่างฝ่ายต่างก็จำกันได้แล้ว สัตวัฒน์ไม่ยินดีปรีดา เหมือนกับที่เธอวาดฝันไว้ ชายหนุ่มที่ในตอนนั้นเป็นเจ้าพ่อมาเฟียแสนเคร่งขรึม เย็นชาไร้หัวใจ เขาเดินหนีเธอไปอย่างไม่ใยดี แต่มีหรือที่ดลยาจะยอม เธอพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา ชนิดที่เรียกได้ว่ายัดเยียดเลยก็ว่าได้ ช่วงเข้ามหาวิทยาลัย เธอก็หาเรื่องย้ายจากบ้าน มาอยู่ที่หอพัก ซึ่งใกล้กับบ้านของอีกฝ่าย จนในที่สุด สัตวัฒน์ก็จำยอมสนิทกับเธอโดยไม่มีทางเลือก ทว่ายิ่งสนิท ก็ยิ่งมีบางอย่างค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ ซึ่งเธอก็คิด ว่าอีกฝ่ายรู้สึกถึงสิ่งที่ผลิบานงอกเงยในใจนี้ด้วย เพียงแต่เขาปากแข็งเกินกว่าจะเอ่ยออกมา ตามนิสัยคนใจแข็ง เอาเถอะ สักวันหนึ่งเธอจะทำให้คนกลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก ยอมรับให้ได้เลย มีอย่างที่ไหนบอกเราว่าไม่ห่วง แต่ชอบส่งคนมาตามดูแลอยู่ตลอดเวลา โดนัทจะกลับหรือยังพี่จะให้คนไปส่ง นั่นไง ชายหนุ่มเดินเข้ามาถาม แล้วทำมาบอกว่าไม่ห่วง ใบหน้าหวานเงยหน้าจากจอ ไอแพด มองเส้นผมปรกหน้า และชายเสื้อหลุดลุ่ยของสัตวัตแล้ว ก็รู้ได้ทันที ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พี่หายไปไหนมาคะ จัดการงานนิดหน่อยนะ ตอบแล้วก็เสยผมขึ้นด้วยความรำคาญใจ ซึ่งคนจับตามองอยู่ก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังหงุดหงิด หรือไม่พอใจอะไรสักอย่าง ปกติสัตวัตเป็นคนแต่งตัวเนี้ยบตั้งแต่หัวจรดเท้า การที่โผล่มาในสภาพนี้ ไม่มีทางที่จะเป็นงาน นิดหน่อย และดลยาก็รู้ดีแต่เลือกที่จะไม่ซักไซ หนูกลับเองก็ได้ค่ะขากลับว่าจะแวะเอางานที่บริษัทด้วย วันอาทิตย์นะมีคนอยู่ที่บริษัทด้วยหรือ มีสิคะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูแค่แวะเอางานแล้วก็จะกลับบ้านเลยไม่ทะเลถลายไปไหนหรอกค่ะ พี่พูดตอนไหนว่าห่วงหึ งั้นก็พูดออกมาเลยสิคะ แงนหน้าออดอ้อนจนอีกฝ่ายต้องรีบสูดลมหายใจยาว ข่มอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นในหัวใจตอนนี้ เดี๋ยวเถอะ สัตวัตพึมพำพระเมธัสยืนอยู่ด้านหลัง เขาเหลือบตาไปมองจนอีกฝ่ายรีบเดินไปอย่างรู้หน้าที่ ขี้เก๊ก ปากต่อว่าแต่สายตานั้นราวระริก พูดมากถ้าจะกลับก็รีบกลับตอนนี้เลย รีบไปทำธุระให้เสร็จซะ คนโดนก่อกวนรีบตัดบท ก่อนจะเผลอแสดงอะไรออกไปมากกว่านี้ ถ้าห่วงขนาดนี้ทำไมไม่ไปส่งหนูที่บ้านเลยล่ะคะ เธอถามแล้วก็เก็บข้าวของลุกขึ้นไปเผชิญหน้ากับคนตัวสูง ที่ยืนล้วงกระเป๋าทำเตะท่าอยู่ พี่มีงานต้องไปจัดการต่อไม่ต้องพูดมากแล้วไปเร็วมือหนาเอื้อมมาดึงแขนคนตัวเล็กกว่าให้ออกเดินไปข้างนอกด้วยกัน ชั่วขณะนั้นแม้จะเป็นการสัมผัสเล็กๆน้อยๆแต่ก็ทำให้ดลยา อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ ระหว่างเดินไปตามทางเดินปูอิฐจนถึงรั้วสูงท่วมศีรษะ สัตวัตเอาแต่กำชับเธอถึงเรื่องความปลอดภัยไม่หยุดปาก ซึ่งความกังวลเกินเหตุนี้เอง เกิดขึ้นตั้งแต่ที่แก๊งอื่น ชอบเล่นสกปรกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับดลยาแล้ว เธอคิดว่าตัวเองอยู่เหนือความขัดแย้ง ทั้งยังมั่นใจว่า สัตวัตจะปกป้องตัวเธอได้ หลังจากร่ำลากันเสร็จเรียบร้อย ดลยาก็นั่งแท็กซี่ไปที่บริษัท แวะทำธุระเล็กน้อย แล้วให้แท็กซี่ส่งลงตรงหน้าปากซอยเพราะต้องแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ระหว่างเดินกลับบ้านเป็นระยะทางสั้นๆ เธอก็ฮัมเพลงอย่างคนอารมณ์ดีไปด้วย ขอโทษนะครับ เสียงทุ้มห้าวดังขึ้นจากทางด้านหลัง ดลยาขยับหลบชิดกำแพงเพราะคิดว่าตัวเองเดินขวางคนอื่นบนทางเท้า แต่เจ้าของเสียงก็ไม่ยอมเดินแซงขึ้นไปก่อน เธอจึงหันหลังกลับไปมอง เดินนำไปก็ก็ เธอยังพูดไม่ทันจบประโยค ชายคนนั้นก็ก้าวเข้ามาประชิด ยกมือต่อยท้องเธอเต็มแรง แล้วเอาถุงดำคลุมหัวจนเธอแทบหายใจไม่ออกจากนั้น ลากไปตามทางซึ่งเธอไม่สามารถมองเห็นได้ว่า กำลังจะถูกพาไปที่ใด ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาเพียงเสี้ยววินาที หญิงสาวได้แต่ดิ้นขลุกขลัก จุกจนไม่มีเสียงร้อง อากาศเริ่มเหือดหายไปจากปอด เธอตื่นตระหนกและหวาดกลัว ได้แต่นึกถึงคำเตือนของสัตวัต ที่เธอไม่ยอมเชื่อฟัง อยู่นิ่งๆสิวะไม่งั้นมึงตายแน่อีคุณคนสวย ในวินาทีสุดท้ายก่อนสติจะดับวูบลงมือเรียวปลดพวงกุญแจที่เป็นของรักของหวงออกจากกุญแจบ้าน แล้วปล่อยทิ้งเอาไว้บนพื้นด้วยความหวังริบหรี่ว่า จะมีคนตามมาพบ สัตวัตกดโทรศัพท์เป็นรอบที่ร้อยสิ่งที่ได้รับคือเสียงตอบกลับอัตโนมัติว่า ไม่สามารถติดต่อหมายเลขปลายทางได้ เป็นเวลากว่าสองชั่วโมงแล้ว ที่เขาไม่สามารถติดต่อดลยาได้ไม่รู้ข่าวคราว โทรไปที่บ้านก็ไม่มีคนรับ ราวกับเจ้าตัวได้หายวับไปโดยไม่มีใครรู้เห็นทั้งๆที่เขาก็กำชับเอาไว้แล้วว่า ถึงบ้านเมื่อไหร่ให้โทรกลับ เขากลับถูกทำให้ร้อนใจเพราะอีกฝ่ายเงียบไปจนผิดสังเกต มาเฟียหนุ่มเดินไปเดินมาด้วยความกระวนกระวายใจ มองโทรศัพท์แล้วสบถด้วยความหัวเสีย แล้วก็มองโทรศัพท์อีกรอบ สับสนว่าเขาห่วงกังวลมากเกินไป หรือมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ความฝันอาจเป็นลางสังหรณ์ครั้งสำคัญ ไม่อย่างนั้นดลยาก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้หายเงียบไปแบบนี้ และที่สำคัญ ไม่ใช่วิสัยของเธอด้วย ด้วยความไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เขาจึงโทรหาเมทัศน์ เพื่อสั่งให้หาตัวเจ้าของใบหน้าสวยแบบลับๆ สัตวัฒน์พยายามระงับความพลุ่งพล่าน รอการรายงานจากคนสนิท เวลาผ่านไปพักใหญ่ ประตูห้องที่มักจะถูกปิดอยู่เสมอ ก็ถูกเคาะรัวจากด้านนอก นายครับนายเกิดเรื่องขึ้นแล้วครับ เมทัศน์ร้องบอก เข้ามา เขาเงยหน้าจากจอโทรศัพท์ เพียงแค่เห็นคนที่วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา เขาก็พอจะเดาออก เรื่องโดนัทใช่ไหม ครับ คุณโดนัทถูกแก๊งไอ้นฤเบศจับตัวไป มันรู้แล้วว่าเราร่วมมือกับตำรวจ ตอนนี้มันกำลังหาตัวสายของเราอยู่ครับ มีอะไรยืนยันไหม เมทัศน์วางพวงกุญแจเก่าๆสภาพเปื่อยยุ่ยลงบนโต๊ะ แม้มันจะเก่าสักแค่ไหน แต่เขาก็ยังจำได้ ว่ามันคือสิ่งที่เขา คีบออกมาจากตู้คีบในห้างสรรพสินค้าเมื่อนานมาแล้ว ความทรงจำสุดท้ายต่อพวงกุญแจอันนี้ คือมันกลายเป็นที่ระลึก ในคราวที่อำลาจาก ของเขาและดลยาเมื่อหลายปีก่อนนั่น ดลยารักของสิ่งนี้มาก ไม่มีทางที่จะปล่อยทิ้งเรี่ยราดเด็ดขาด ขนาดวันที่เขาพบเด็กสาวในรอบสิบปี เจ้าตัวยังหยิบพวงกุญแจอันนี้ ออกมาอวดเขาอยู่เลย จู่ๆความฝันเมื่อคืนก็ผุดวาบขึ้นมาในหัว เลือดไหลทะลักเจิ่งนองติดตา ทำให้เขาขนลุก เย็นวาบจนรู้สึกชาไปทั้งตัว เพราะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ดูเหมือนว่าคุณหนูโดนัทตั้งใจทิ้งสิ่งของนี้ไว้ เป็นเบาะแสให้เรารู้ว่าเธอถูกจับตัวไป ความโกรธทำให้เขาพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ โทรศัพท์ที่อยู่ในมือกระเด็นหวือปะทะกำแพงแตกกระจายเป็นเสียงๆ ชายหนุ่มขบกรามแน่น หน้าอกสะท้านถี่รัวตามแรงหายใจ มันกล้าดียังไงมายุ่งกับคนของฉัน สัตวัฒน์เค้นเสียงออกจากลำคอ ความรู้สึกแตกปะทุภายในเผาผลาญร้อนแรง ผสมปนเปไปด้วยความห่วงกังวล เขาไม่เคยกลัวว่าตัวเองจะตายด้วยซ้ำ แต่กับดลยาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างถาโถมเข้ามาในคราวเดียว ทั้งความห่วงกังวล ความกลัว และความสิ้นหวังที่ทำเอาเขาแทบล้มทั้งยืน นายครับใจเย็นๆก่อนนะครับ เราต้องค่อยๆคิดหาทางแก้เรื่องนี้อย่างรอบคอบ เมทัศน์เห็นอาการสติหลุดของเจ้านาย จึงรีบเอ่ยเตือน ปกติสัตวัฒน์เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง แต่กับเรื่องของดลยา เขามักจะเป็นแบบนี้ทุกที ซึ่งคนเป็นลูกน้อง ก็พอจะเดาออกว่า หญิงสาวรุ่นน้องคน